เอาเรื่องนะฮะ นี่อะไรครับเนี่ย
อ๋อ เซอร์ไพรส์วันเกิดค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
เป็นงานกัน
ไป
ขอเงินหน่อย
bye bye เจอกันตอนเย็น
ไปขอเงินก่อน
เงินอะไร
ไปซื้ออะไรมากินไง
ให้ไปแล้วเมื่อเช้า
โอ้ตอนเที่ยงมันร้อนๆไงครับ
น้ำในตู้เย็นเราก็ซื้อไว้ให้แล้วไง
เอ้ยเรามีน้ำนี้อยู่อ่ะ
เออ นี่ไง
อืม เมื่อไหร่รีบมาสิบบาทครับยี่สิบบาทก็ได้
ยี่ ยี่สิบบาทเป็นอย่าง
ซื้อน้ำ
มีได้น้ำ น้ำก็ถือไปให้ นี่ก็พร้อมแล้วก็ซื้อนี้มาให้ด้วยน้ำเย็นด้วย น้ำแข็งในนี้ด้วยเอาอย่างไปอีกเงินบันนี่ ฮะ
สดชื่น มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลาน
เป็นอย่าง
ให้ฟาวเอาเมียครับเมียมันหนักหักนะ ไป รถกับห้างๆรถกับห้าง
ฮะ โอ้ยนะ
ๆไอ้ตัวนั้นวะ มันจะตาตีสมัยรถไฟนี่
เจ๊ น้ำมันเบิดไป
ใกล้แล้ว
<laughs> เจอกันตอนเย็นนะฮะ อ่า
พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
บ๊ายบาย <laughs> รถ นั่นแหละค่ะทุกคนหมูเท่ก็น้อยใจนะคะเพราะว่าเงินยี่สิบบาทห้าสิบบาทก็ไม่ให้นะคะ <laughs> ไอ้นวลจะเซอร์ไพรส์วันเกิดหมูเท่นะคะแต่ว่าของที่เซอร์ไพรส์อ่ะมันมาไม่ทันวันที่หกตุลาแอมก็เลยจะเซอร์ไพรส์ย้อนหลังเขาก็เลยน้อยใจไปแล้วว่าของขวัญวันเกิดก็ไม่ได้ของเงินก็ยากนะคะเออน้อยใจวันนี้แอมจะเซอร์ไพรส์หมูเท่เห็นรถเขาเก่าแล้วนะคะขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานทุกวันก็เลยว่าจะเปลี่ยนให้เออมอเตอร์ไซค์นี้คือหมูเท่บ่นอยากได้มานานแล้วแหละทุกคนถามโทรหาคนส่งแล้วคนส่งบอกว่าถึงประมาณสี่โมงเย็นประมาณสี่โมงเย็นพอดีแอมเลิกงานนะคะเดี๋ยวจะมาเซอร์ไพรส์หมูเท่กันค่ะว่าหมูเท่จะดีใจไหมที่หมูแอมเซอร์ไพรส์ให้วันเกิดนะคะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันหลังเลิกงานนะคะไปกันเลยค่ะ โอ้รถมาส่งแล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะไปบ้านพักก่อนไม่รู้ว่าหมูเท่เลิกงานหรือยังตื่นเต้นอะ นี่ทุกคนหมูเท่ยังไม่เลิกนะคะทุกคนเห็นคนป่ะเนี่ยหมูเท่ฝึกอยู่อ่ะ เออ <laughs> หมูเท่ยังฝึกอยู่นะคะยังไม่เลิก โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านพักเลย ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะคะ <laughs>
A chime of wrens, exultation of larks. We wait for calling songbirds while it's still
ทุกคนเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่นี่นี่ <laughs> ไม่รู้ว่าหมูเท่รู้หรือยังนะคะ แต่ก็ว่าเออ น่าจะยังไม่รู้แหละมั้ง เออ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอหมูเท่มาดูกัน ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยเอาเรื่องนะเฮ้ย เอาเรื่องนะเฮ้ย สุดยอดครับนี่อะไรครับเนี่ย
อ่ะ
ฮะ
เซอร์ไพรส์วันเกิดค่ะ
โอ้โห
เปลี่ยนคันเลยค่ะ
เดินทางกันเดินทางกัน
อะไรนะ ใช่นะ
มีน้ำมันมาเนี่ย
โบลู
อ้าสูงครับเดียว
นี่พ่อใจไป
สุดยอดเลยครับ อือหือ
โอ้ยขึ้นมาไม่ไม่ ไม่พูดไม่จาเลยเหรอ
ไม่พูดไม่จาเลย โอ้โห
เฮ้ย ไม่พูดไม่จาไม่คุยกับหนูเลย ไม่ขอบคุณเลยเหรอ
สุดยอดเลยขอบคุณมากครับ
ฮะ
ขอบคุณมากครับ อือหือโคตรเท่ว่ะน้องอะไรนะ
อื ม เขียดเขียว
เจ็ดเขียว สุดยอดสุดยอดขอบคุณครับ
ขับไปทำงานนะ ไม่ได้ขับไปรับสาวหน้าค่ายคาราโอเกะ
โอเคครับ
เข้าใจไหม เข้าใจไหม
ขอบคุณครับ
หอมแก้ม หอมแก้ม
<laughs> โอ้จะหอมแก้ม จัดไปจัดไป
หอมแก้มโจแล้วหนึ่ง
หอมแก้มโชว์แล้วหนึ่งนะ
โอ้เตรียมบ้านเลยเตรียมซอยเลย นั่นแหละ โอ้โหขนาดนั้นเลย
สุดยอดครับรถในฝันครับ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ เลยเหรอ โอเคจบคลิปให้หน่อย
โอเคครับบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับหักเมียครับอืม หักเมียครับหักเมียคนหักเมีย มือแรกจัดให้
เออดี
ยังได้ยักดอก
ดีดี
บอกมาเลย